เอาละครับ ช่องทางในการติดตามรับชมครับท็อปนิวศึกจิตเมืองนนท์ครับ ทีเจ็ดสิบแปดท็อปนิว นี่ครับเอาแล้วครับขยับเดินมา แหมหน้าตานี่แกเฉยเมยดีเหลือเกินครับจันนา แกเดินไม่รู้ไม่ชี้เดินทนไปเรื่อยครับ อัดเข้าไปโดนโดน โดนแล้วทนได้ครับเดินไปเรื่อย พยายามจะอัดให้คลาสสิกยุบให้ได้นะครับคลาสสิก เพิ่งจะมาหายใจไว้เพียงแค่ครั้งเดียว ระบบปอดหายใจเป็นไงครับ ซ้ายแหมออกซ้ายหน้าสวยครับคลาสสิก ชื่อคลาสสิกก็ต่อยแบบคลาสสิกครับ
อืมนั่นแหละครับยืนมวยจดมวยกาดมวยเป็นมวยขวาแต่ว่าทางด้านของจันนาเดินเข้าไปแข้งซ้ายหน้าครับยกอ่อนถึงก้อนครับ คลาสสิกอาศัยจังหวะฉาบฉวยแล้วครับไม่แลกด้วยครับ ในขณะที่จันนาครับ ดูนะครับแกตั้งการเข้าไปครับหัวไหล่ช่วงแขนช่วงขานี่ต้องบอกว่าปึ๊กเลยครับอาจารย์
โอ้ยลุยเลยโอ้ยลวกเลยฮุกซ้ายโดนท้องเต็มเต็มรักเลยโอ้โห
นับแล้วครับวรชิตแช่มชื่นครับนับแปดพยายามจะเรียกคลาสสิกออกมาครับเอาแล้วครับ วิ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วครับทางด้านของจันนา ขวางหน้า คลาสสิกพยายามจะใช้แขนซ้ายล็อกเอาไว้ครับ เอาละครับต้องบอกว่าสถานการณ์คับขันแล้วนะครับ ทางด้านของคลาสสิกหมัดซ้ายล้วงท้องตัดลำตัวเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปครับอ่าเนี่ยครับจะบวกแต่ว่าล้มเองครับ
ก็คิดบวกเหมือนกันนะอ่าพยายามจะคิดบวกครับโดนท้องโดนท้องโดนท้องบวกเลยศอกขวามาแม่ถ้ายืนนับแบบนี้มีโอกาสเอ้าศอกขวาคืนมาครับแตกไหมศอกขวาคืนมาอีกทีหนึ่งเอาตอนนี้
สติสตังค์
เอาเอา
เอ้าเอ้าตอนนี้เป็นไงพี่หมิง
เอา โอ้ยอะไรเนี่ย
เกมโมเมนตัมพลิกแล้ว
เฮ้ยฤาษีฤาษีฤาษีมาไหมฤาษีมาไหมฤาษีมาไหม
โอ้โหลูกนี้
เออ เอ้ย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 
ช็อตแห่งความทรงจำครับโอ้ย
เออเออเออเอ้ยฤาษีฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใครลงกันดอกไปไม่ได้ยังไง ไปไม่ได้ยังไง
โอ้ เนี่ยครับนี่คือความมันความเร้าใจครับ ท็อปเนวศึกจิตเมืองนนท์ครับ เชื่อว่ารถถังยังนั่งไม่ติดนะครับชูมือเรียบร้อยครับโดนนับกลับมาชนะน็อกกับทางด้านของคลาสสิก
โอ้โหแล้วจะแล้วจังหวะลงนี่มันศอก
โอ้โหนั่นแหละครับ
แลกศอกกันเลยครับแต่ว่าคนที่ทนได้คือคลาสสิกครับส่วนจันนาสุดลงไปเลยครับโอ้โหนี่ครับแม่รถถังแบบทนดูไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ต้องควักแล้วครับ
ต้องควักเลยครับโอ้โหนี่ครับ
อ่าต้องควักครับ
ภาพนี้นี่ ภาพนี้ต้องเก็บไว้เลยนะจังหวะบวกศอกเนี่ยโอ้โห
อืม แล้วดูนะครับเลือดกำเดาไหลเลยครับทางด้านของจันนาครับ ยังยืนไม่ไหวนะครับยังนั่งอยู่เลยครับโอ้โหแล้วไปแล้วครับรถถังครับยังไม่ต้องตัดไปโฆษณาครับ
โอ้โห เออ
โอ้โหโดนเข้าไปนี่เต็มเหนียวแล้วครับขาสั่นเลยครับ
ไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องโฆษณาแล้ว
โอ้โหจมูกครับโดนเข้าไปที่ดั้งจมูกนะครับดูช้าๆชัดๆครับอีกทีครับ
อืมนั่นแหละครับก่อนหน้านั้นแทบจะโดนน็อกอยู่แล้วนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ กลับมาได้ครับทางด้านของคลาสสิกเนี่ยครับสุดแล้วนะครับโดนเข่าขวา อ่าเนี่ยครับ อ่าดูนะครับจังหวะที่จันนาครับต้องการจะปิดเกมเผด็จศึกเลยครับนับแปดก่อนเลยครับ จันนาเห็นแล้วนะครับว่าคลาสสิกโดนแล้วสะดุ้งครับเนี่ยครับ
โอ้ยลง ลงทั้งคู่เลยนะครับ
หล่นทั้งคู่เลยครับอ่าแล้วเดี๋ยวดูนะครับหลวงทองคลาสสิกหมัดซ้ายครับ และจังหวะบวกศอกแลกกันครับโอ้โหเป็นจันนาที่พลาดโดนเต็มๆเลยครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยใครจะคาดคิดใครจะคาดคิด แลกเลยโอ้โห หาดูอย่างนี้ที่ไหนล่ะ
อ่ะรถถังให้คนละหมื่นนะครับ
คนละหนึ่งหมื่นบาทนะครับนี่จากยอดมวยของโลกรถถังจิตเมือง